สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ วันนี้นะครับเกมปิดเซิร์ฟเฉพาะกิจนะครับกำหนดการเป็น 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2ตอนลงคลิปนะเซิร์ฟก็น่าจะปิดเรียบร้อยนะครับกำหนดการรอดูแล้วกันนะว่าจะโดนบิดหรือเปล่าครับหลังๆนี่ก็บิดบ่อยนะก็เป็นตามนั้นแล้วกันนะ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2รอลุ้นกันครับซึ่งรายละเอียดครับเบื้องต้นก็จะเป็นซ่อมบำรุงอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์นะครับ เรื่องของ login ยืนยันไม่สำเร็จนะครับอันนี้โหโดนกันเยอะมากแจ้งกันทุกวันนะล่าสุดก็ยังมีแจ้งนะครับซึ่งผมเนี่ยแจ้งตรงไปยังผู้พัฒนาเมื่อ3วันที่แล้วเพราะว่าปัญหาเนี้ยมันเจอเยอะแล้วแบบว่าเหมือนหนักกว่าเดิมนะครับบางคนนี่รอเป็นวันน่ะมันไม่หายสักทีนึงนะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะแก้ตรงส่วนนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ได้แบบ 100% หรือเปล่านะครับส่วนอีกเรื่องนึงอันนี้ก็คือฮากันนะอีกส่วนหนึ่งก็ตีกันเหมือนเดิมนะครับคือจริงๆ Ranger เนี่ยผมมองว่าชอบเปิดไม่ชอบผ่านจริงๆไม่ต้องมาบัฟกันหรือมาว่ากันอะไรประมาณนี้นะมันจะยิ่งเลยเถิดไปใหญ่ครับคือ Ranger เนี่ยถ้ามันแบบไม่ได้เก่งไม่ได้โหดไม่ได้มี combo ชัดเจนเนี่ยแน่นอนครับเสียงแตกอย่างแน่นอนนะซึ่งเกมก็ buff แล้ว buff อีกแล้วก็ buff ต่อครับอันนี้ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูกลายเป็นว่ามันยิ่งเหมือนเล็มมากขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวคลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับว่าเฮ้ยเซนคูต้องมีไหมดีหรือเปล่าดีแค่ไหนได้มาแล้วจะต้องปั้นถึงระดับไหนอันนี้เพื่อนๆสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนเรื่องของแพ็คโปรไฟล์นะครับคือโดยปกติน่ะมันจะแทรกมาระหว่างทางอยู่แล้วครับรอบคุณกินนี่มาตั้งวันที่20เลยนะเพราะว่ามาขายคริสต์มาสครับ รอบ สุดลับตำหนัก dungeon อันนี้มาวันที่7มาไวแต่รอบนี้ยังไม่มาแล้วก็ยังไม่มีไฟล์เข้าเกมนะผมไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาแบบกลัวเราไป spoil หรือเปล่าผมเอามา spoil หมดเลยเวลาข้อมูลเข้าเกมครับซึ่งรอบนี้ไม่ได้เอาเข้าเกมเดี๋ยวรอดูแล้วกันเซิร์ฟเปิดจะแบบว่าอยู่ดีๆโผล่มาขายเลยก็ได้หรือว่าจะมีไฟล์เข้าเกมไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะสำหรับคนที่รอแพ็คพิเศษนะครับส่วนของเซนคูนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะเซนคูนะครับ buff ไปแล้วเอาก่อน buff ก่อนอันนี้คือคลิปก่อน buff นะว่าก่อน buff การใช้งานเป็นไงเดี๋ยวหลัง buff ต้องมาทดสอบกันอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเซนคูต้องมีไหมเก่งแค่ไหนเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ ตู้กาชานะ เดี๋ยวตอนลงคลิปน่าจะเพิ่ม rate เขาแจ้งมาว่าเป็นสุดสัปดาห์ไม่พฤหัสก็ศุกร์นะครับอาจจะเป็นเพิ่ม rate คู่เทพนะครับใครอยากได้ Ranger เกียร์แพ็คครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ๊น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า5ปีนะปลอดภัยไว้ใจได้นะครับเติมถูกนะครับมีแค่ iOS นะทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง LD Phone นะฟาร์มการตึงๆรัวๆนะเกม Ranger หรือเกมอื่นๆครับอุปกรณ์เดียวนะครับเล่นหลายหน้าจอนะสอบถามร้านค้าได้เลยนะครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับจะเติมเกมหรือใช้บริการจำลองนะทักแชทไปที่ร้านเจน้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับใครไปจัดนะขอได้ Ranger ให้ได้เกียร์หรือจัดแพ็คจำๆจากร้านเจน้ำการค้านะครับ เบื้องต้นก่อนน้องๆถามกันเยอะนะคือส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้กันก็เยอะนะแต่ปัญหาคือเปิดไม่ได้ซะมากกว่านะครับเซนคูก่อนนะครับการใช้งานของเซนคูเนี่ยมันก็คือเป็นเลมอีกเวอร์ชันหนึ่งอยากให้มองในมุมนี้ง่ายๆว่ามันเป็นเลมในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับถามว่ามันจะมาแทนเลมไหมผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะผม ID หลักเนี่ยผมใช้เลมอยู่ผมก็ยังมองว่าเลมก็ยังใช้ได้ดีแต่ผมเปิดได้ผมใช้คู่กันไปเลยนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่เราอะว่าอยากจะเล่นแบบไหนนะครับณตอนนี้ผมคิดว่าด้วยตัวไฟดีๆมันเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยเรมมันก็จะใช้งานดีโดยชนะธาตุของมันอยู่แล้วนะครับเรมยังใช้ดีโดยปกตินะครับส่วนเซนคูเนี่ยผมใช้คำว่าเฮ้ยมีเอาไว้ก่อนก็ดีนะผมจะเปิดนะครับรอบนี้จะเปิดต่อแต่ว่าจะเริ่มแบ่งเปิดแล้วอาจจะเปิดครึ่งนึงแล้วจะเปิดสัก 30-40 เปอร์เพราะว่าเดือนหน้าก็ต้องลุ้นว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นตัว meta ธาตุแสงมาไหมนี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นพร้อมกันนะส่วนของเดือนนี้เซนคูผมอยากให้มีไว้ก่อนด้วยความที่ว่าปีนี้เนี่ยแต่มันพลาดไปแล้วหนึ่งรอบเราคิดว่าปีนี้จะเป็น meta ไม้มาหลายตัวซึ่งถ้าเกิดสุดท้าย meta ไม้มาจริงๆเนี่ยเซนคูมันก็จะใช้ได้ดีโดยอัตโนมัติอย่างที่บอกนะให้มองเป็นเลมในอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เบียดเรมอะไรขนาดนั้นอ่ะขึ้นอยู่กับว่าเกมจะจัดยังไงนะเพราะว่าเรมนี่เอาจริงๆก็ nerf จนเยอะแล้วเหมือนกันนะครับค่าฟงค่าแฝงเอาออกไปหมดแล้วครับแล้วก็ เรื่องของความเปราะก็เปราะนะทำไมคนไม่พูดถึงตรงนี้กันแต่ว่าเรมการใช้งานมันก็ชัดเจนแต่ผมก็ยังมองว่าเรม ก็ดีอยู่นะส่วนเซนคูเดี๋ยวต้องรอดูว่าหลัง buff ยังไงอ่ะเดี๋ยวเล่นไปคุยไปให้ดูนะครับเพราะว่าคนจะชอบบอกว่าเฮ้ยมันจะเหมือนทากะไหม มันไม่เหมือนนะครับ Ranger มันคนละแบบเลยนะตัวเซนคูมันมีจุดขายนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้1ก่อนนี่ buff ติดป้อมตอนแรกไม่ buff ติดป้อมนะซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะเดี๋ยวผมจำ damage เอาไว้ก่อนครับ จำ damage ก่อนนะอ่ะเกือบครึ่งหลอดนะผมไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุนะครับ damage 1จุดธรรมดาโอ้ แรงนะครับตรงนี้เกม buff ซึ่ง buff damage ผมต้องบอกก่อนว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะครับที่ข้ามเดือนไปแล้ว buff damage จะเอาออกเพราะว่าเกมทำแบบนี้หลายรอบอย่างนั้นมีบางรอบนะที่ก็ยังไม่ได้โดนดึงในทันทีแต่แบบโดนดึงในภายหลังก็ว่ากันไปอันนี้คือส่วนของ damage นะแต่ว่าในส่วนของ buff หน้าป้อมเนี่ย buff ชิดป้อมผมคิดว่าน่าจะติดไประยะหนึ่งนะครับแล้วค่อยเป็น nerf เอาตอนไหนก็ไม่รู้อาจจะอีกไกลนะไอ้ตรงที่ buff ชิดป้อมนะส่วนของ skill มันมีการเปลี่ยน skill นะครับซึ่งตอนแรกพอไม่ได้แจ้งเพราะว่ามันเป็นการแอบ buff นะในฐานข้อมูลเกมเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า skill หลักของเซนคูเนี่ยมัน350จุด นะครับแล้วเกมแอบ buff เป็น400ตรงนี้ก็จะติดถาวรนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่เขามันเป็นระยะ skill ที่เขาเปลี่ยนมาเลยนะครับก็ นี่ส่วนอันนี้คือผลักลึกนะจะเป็นคนละอันนะผลักกว้างกับผลักลึกไม่เหมือนกันครับผลักกว้างก็คือ Ranger ในกลุ่ม400จุดเนี่ยก็จะโดนผลักนะครับซึ่งตัวเซนคูเนี่ยจะผลักลึกถึง600จุด600จุดนะครับเรม550ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะเพราะว่า PVP คือสุดท้ายมันก็ ดันไปแทบจะชิดป้อม นะครับฉะนั้นเนี่ย ตัวมันก็คือเรมในอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นแหละนะผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกัน มากไม่แน่ว่ะเดี๋ยวทดสอบดูดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบดูนะ เพราะว่า ID 3ผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับผมใส่ damage แค่1จุดเท่านั้นนะ เดี๋ยวล็อกเกียร์ก่อนใส่ damage 1จุดเท่านั้นครับซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนเพราะว่าบางคนผมไม่รู้ว่า เหมือนแบบแค่หาเรื่องมาเถียงหรือเปล่าหรือว่าแบบโดนล้างสมองมานะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็เหมือนชากะเดี๋ยวก็เหมือนชากะนะครับตัวที่มันเหมือนชากะเนี่ยมันคือตัวนี้ดรเซโนดรเซโนมีการ buff damage นะครับแต่ว่าเหมือนจะ buff แค่นั้นเหมือนแบบไม่ใช่ลูกรักมั้งนะครับก็ buff damage ขึ้นมาซึ่งตัวนี้ผมมองว่าต่อให้เกมนะครับ buff ให้มันเคลื่อนที่ไวนะครับ buff ให้มันตีแรงครับ buff ให้มันมีท่าไล่เวทที่ไวผมว่าตัวเนี้ยมันจะเหมือนชากะมากกว่านะครับเพราะว่า skill เหมือนกันเลยนะครับ damage ทะลุ เปลี่ยนธาตุนะครับ buff ก็ buff ทั่วๆไปแล้วก็ไม่ได้มี combo อะไรมากมายครับตัวแบบดรเซโนเนี่ยเกม buff เท่าไหร่เดี๋ยวพอข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยมันก็จะถูกลดประสิทธิภาพเดี๋ยวให้ดูกันนะจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะแตะชากะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ sensitive กันเยอะส่วนใหญ่คนชอบจริงๆผมก็ชอบผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมก็ทำสุดฝีมือแล้วนะเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาไม่มีทะลุเกมปรับให้มีทะลุแล้วเห็นไหมมันก็ยังทะลุอยู่จนถึงปัจจุบันครับก็เป็นเฮ้ยเหมือนกันเลย damage ทะลุนะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็เปลี่ยนธาตุไอ้ตรงนี้ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นกลุ่ม skill นามธรรมคือไม่ค่อยเห็นผลอะเรียกได้ว่าเห็นผลน้อยมากๆไม่งั้นตัวพวกนี้เก่งกันหมดแล้วเอาจริงพวกตัวเปลี่ยนธาตุเนี่ยแทบจะไม่มีตัวเก่งเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่มีจุดขายใช้ว่าไม่มีจุดขายชัดเจนครับ buff ก็ buff ทั่วไปครับ skill ก็ damage ทะลุทั่วไป combo ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับตัวแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าข้ามเดือนโอกาสเก่งลดน้อยลงก็จะมีเยอะเหมือนไลออสประมาณนี้แต่มาซียังถือว่ายังใช้ดีอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเทียบนะครับต้องเทียบชากะกับตัวดรเซโนไม่ใช่เทียบชากะกับตัวของเซนคูนะเพราะว่าเซนคูเนี่ยมันคืออีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเรมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบกับ Ranger แล้วกันนะ ผมก็งงนะครับว่าแบบทำไมถึงแบบคิดถึงแต่ชากะอย่างเดียวนะครับ อ่ะมาทดสอบกับ Ranger ตัวแรกอันนี้ผมทำข้อมูลทิ้งเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าก่อน buff กับหลัง buff อีกทีนึงเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างได้ เรื่องของความเปราะเนี่ยมันเปราะอยู่แล้วนะ คือผมว่าเกม เนี่ยโดนนิดหน่อยก็ตายครับแต่เราจะดูว่าเนี่ยมันยิงทุตายอยู่ นี่ เฮ้ยตายครับแต่ว่า ID หลักของผมเป็นตายแล้วฟื้นนะตัวบอสนะครับโหถ้าเกิดบอสไม่มีตายแล้วฟื้นก็จะหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยนะมันก็คือการใช้งานหลักนะครับว่ามันก็คือเรมในอีกเวอร์ชันหนึ่งนั่นแหละคือเป้าหมายคือมันเปาะใช่ไหมเรมก็เปาะทำไมคนไม่พูดถึงเรมเปาะนะครับ นี่ เฮ้ยโอ้โห แจ่มโพดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมว่า ดูดีนะ เนี่ยครับการใช้งานมันคือตามนี้เราเหมือนไอไว้อะไอไว้นี่ก็น่าน้อยใจนะไอไว้มี damage 2 skill ใช่ไหมแต่ Ranger มันบางเจี๊ยบเลยนะครับแต่ว่าเกมก็ทดแทนมาให้โดยการที่มีลาดแล้วมันก็เป็น damage 2 skill ไอไว้ก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องใส่เกียร์ถึกอะไรเลยใส่เกียร์แบบลดแร่เยอะๆนะครับแล้วก็เอามาตายอันนี้คือหลักการการใช้งานเลยนะครับเป็นประมาณนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราแบบไม่อคติจนเกินไปเราจะรู้ว่าเฮ้ยการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกว่าผมก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเฮ้ยแม่งเก่งกว่าเลมเว้ยแม่งจะต้องมาแทนเลมผมก็ไม่เคยพูดนะผมแค่บอกว่าการใช้งานมันคือเลมในอีกเวอร์ชันหนึ่ง นะครับ ให้มองในจุดนี้อย่างที่บอกว่าผมเปิดไม่ต้องกลัวนะครับใครชอบแล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะครับว่าอยากได้แต่มันไม่ออก เอาใจช่วยแล้วกันเดือนหน้ามันก็ยังไม่รู้นะครับว่า Ranger จะ meta ไหมเดี๋ยวทดสอบกันดูนะครับ กับล็อก ตายครับโดนนิดเดียวตายเอา ตายแล้ว buff ก็คนละ ตัวใครตัวมันนะ อันนี้นี่ผลักไปตายอยู่เฮ้ยนี่ไง เนี่ยแหละเราต้องการแบบนี้ครับตายแล้วลาดนะครับ ตายแล้วลาดแล้วแบบซัดศัตรูตายดูนะครับ ดูนะครับว่าลาดแล้วมันตายด้วยนะ แต่ว่า damage นะผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่ามันก็มีความเสี่ยงที่ข้ามเดือนแล้วจะหายไปนะครับผมก็มาดูว่าถ้าสมมติมันหายไปเนี่ย มันจะยังหนักพอไหมเพราะว่าดูนะมันตีพวกนี้นะมันตายได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติจะไปเทียบกับคุณกินเดี๋ยวผมลองทดสอบโอ้ทดสอบไม่ได้หรอกผมว่าคุณกินมันโหดกว่าเยอะนะคือคนจะแบบว่าเอาไปเทียบกับคุณกินผมก็แบบว่า ทำไมไปเทียบกับคุณกินวะ Ranger มันมี10ตัวนะRanger มันมี10ตัวนะครับการใช้งานมันก็จะมีความแตกต่าง สมมติถ้าคุณเล่นเกมยิงอ่ะ FPS นะครับ มันก็จะต้องมีปืนหลักอ่ะปืนหลักอาจจะเป็น snipe ก็ได้ครับเป็นปืนกลก็ได้นะแล้วก็ต้องมีปืนพกในกรณีที่ปืนหลักมันแบบว่า กระสุนหมดนะครับก็ใช้ปืนพกแทนนะครับกระสุนหมดเลยก็ใช้มีดนะครับแล้วก็ ขนาด น้อยหน่าเล็กน้อยหน่าแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว AI มันจับอีกนะอย่างน้อยหน่ามันก็จะมีน้อยหน่าแบบว่าปลาแล้วบึ้มเลยหรือว่าปลาเป็นควันหรือว่าปลาแล้วเป็นแฟลชอย่างนี้นะครับมันก็มีความแตกต่างในการใช้งานฉะนั้นถ้าคุณจะให้มันเป็น ปืนกล ทั้งหมดเลยมันก็ไม่ได้นะคือทุกอย่างมันมีการใช้งานที่แบบเฮ้ยเอามาเสริมเว้ย นิดนึงก็คือเอามาเสริมนะแต่คนจะมองว่ามีคุณกินดีกว่าถูกครับคุณกินดีกว่าแต่คุณกินมันไม่มีผลักนะครับ คุณกินมันไม่มีผลักไปยังแนวหลังนะ คุณกินไม่มีลาดนะครับคือเกมก็เหมือนกับจะตั้งใจออกแบบมาแหละว่ามันไม่ต้องการให้ Ranger มันแบบโหดเกินเบอร์ขนาดนั้นแต่นี้ก็คือก็ช่วยได้เยอะนะแต่ผลักคุณกินไม่ตายแหละ ผลักคุณกินตายก็แปลกแล้วนะ คุณกินเก่งกว่าเยอะเยอะมากแต่เซนคูคือการใช้งานในอีกเวอร์ชันหนึ่งของเรมอย่างที่บอกครับคิดว่าเป็นเรมเวอร์ชันหนึ่งของเซนคูเซนคูเป็นเวอร์ชันของเรมทำไมเรมถึงใช้ ทำไมไม่เอาเรมมาเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะครับ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมไม่ได้มีไม้ตัวเก่งๆนะเดี๋ยวผมจะลองเอาแบบขบวนการไม้แล้วกันนะเพราะผมก็รู้สึกว่าอันนี้คือก่อน buff นะผมรู้สึกว่าเกมเหมือนจะแบบ buff แล้ว buff อีกแล้ว buff ต่อจริงๆนะผมใช้คำนี้จริงๆนะเพราะเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะ ใช้ดีอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดเป็น5-1เลย <laughs> ลองดูดิอันนี้อยากลองดูเฉยๆนะ มาดูกันครับ เพราะว่าเราตายได้ไงเราตายแล้วเราลัดเดี๋ยวผมอยากรู้ครับว่าชนะธาตุเจอกับธาตุตัวนี้เนี่ยตายแล้วลัดเนี่ยมันจัดการศัตรูได้ดีแค่ไหนนะครับ นี้เราชนะธาตุนะแต่ทางนั้นเราให้5ตัวโหยิงหายหมดเลยครับ โอ้โหผมว่ามันแรงขึ้นน่ะแต่ตรงเนี้ย เราไม่กล้าเคลมนะเราก็คิดว่าข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยตัวเลข damage จะหาย ไม่ใช่ตัวเลข damage เดี๋ยวผมใช้คำว่าค่าแฝงเพราะว่าตัวเลขเขาไม่ได้ปรับนะครับ นะครับค่าแฝงมันจะหายไหมแต่หายไปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับการันตีนะครับว่า มันจะยังแรงมากพอไหมก็ไปหาอัปเกรดธาตุแล้วกันอันนี้ผมไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุนะ นี่เอาไว้ว่าประมาณนี้แล้วกันอย่างที่บอกผมจะไม่เคลมว่ามันเจ๋งกว่าเรมเว้ยมันจะมาแทนเรมไม่เคลมครับเพราะว่าคนก็ยังใช้เรมอยู่ไอ้ที่หลักผมใช้อยู่ผมก็รู้นะครับว่าเรมก็ยังดีครับบน top ตั้งนานนะครับ เอาคนที่ใช้ดีกว่านะครับเอาคนที่ใช้ก็คือน่าจะเป็นการทดสอบอยู่นะผมเห็นลุงยุทธใช้นะครับ แล้วลุงยุทธใช้ในเกมตั้งรับด้วยนะครับแล้วก็ในเกมนั่นเองคือตอนแรกลุงทำคลิปลุงยังบอกเลยว่าให้หนีไปนะแต่ว่าลุงน่าจะทดสอบแล้วก็ยิ่งเกม buff ด้วยนะลุงน่าจะเริ่ม เห็นแล้วว่าเฮ้ยลองเอามาเล่นดูดีกว่าอันนี้ผมไม่รู้นะสุดท้ายจะติดทีมไปนานขนาดไหนนะครับอีกคนนึงก็คือคุณวัดนี่ผู้เล่นระดับ top ของเกมนะแล้วก็ของทางไทยนะครับโอ้หลุดไปไหนแล้วเนี่ยเที่ยวสงกรานต์หรือเปล่า นะครับ นี่ดูครับคุณวัดเหมือนกันนะนำมาใช้นะครับ ก็เอาออกไปหรือยังยังไม่ได้เอาออกโอ้แล้วก็ใช้เหมือน <laughs> ใช้กันเล็มด้วยใช้กันเล็มด้วยนะนะครับอาฉะนั้นเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นเป็นทีมบทสรุปนะครับชอบเปิดไม่ชอบผ่านผมมองว่าไม่ต้องไปบูลลี่ไปอะไรกันหรอกคือส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยเพราะว่าเราชอบที่จะประทะกันนะครับ <laughs> คือไม่ชอบอยู่เฉยๆนะครับเอาเป็นว่าใครชอบก็เปิดไปแล้วกันไม่ชอบก็ผ่านส่วนตัวผมไม่มีเรมนะครับ ผมไม่มีเรมปุ๊บเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยผมใช้ประโยชน์จากมันได้เยอะนะครับ นะครับแล้วก็ผมก็ชอบด้วย อย่างที่บอกนะครับส่วนดร.เซโนคืออย่าไปคาดหวังเลยเพราะว่าดร.เซโนอย่างที่บอกนะครับว่าสุดท้ายต่อให้เกม buff เขาก็เอาคืนไอ้ตัวนั้นน่ะเหมือนทากะเหมือนแบบเหมือนเกมไม่ได้คิดอะไร <laughs> เหมือนเกมไม่ได้คิดเลยนะคือดร.เซโนทำมาเหมือนทากะเลยนะครับ เปลี่ยนธาตุเป็นลายธาตุนะ ดร.เซโนจะเปลี่ยนมืดใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ meta มืดนะครับ ในช่วง meta แสงเนี่ยก็ เห็นไหมล่ะว่าชากะทำอะไรได้บ้างก็แทบจะไม่ได้มีอะไรนะพูดนี่ฝั่งนี้เขาใช้ด้วย เป็นไง เขามีลาดเหมือนกันแต่ว่าลาดเขาไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะผมมองว่า ลาดของเซนคูจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าไม่ติดผลักอย่างน้อยๆก็ยัง buff วิ่งเนาะก็ยังพอได้อยู่ เอาตามนั้นแล้วกัน นะครับ นี่เริ่มจะมีกันเยอะนะ ส่วนจะปั้นไปถึงไหนผมมองว่า9ดาว160แล้วให้ได้ลาดจะดูดีที่สุดไม่จำเป็นต้อง9ดาว max นะ ยกเว้นว่า งบเยอะ นะครับกบเยอะอันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบ ไม่ว่ากันนะครับ สัปดาห์นี้มันบัฟน้ำด้วยดิเลมมันก็เลยยัง ใช้ดีจริงๆเลมก็ใช้ดีแหละนะเลมใช้ดีอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วต้องอย่าลืมนะว่าเลมนี่คือโดน nerf แบบว่าผมทำคลิปทดสอบอะโดนด่าบ่อยมากเพราะว่าผมจะชอบเอาเลมมาทดสอบ นะครับแล้วเลมก็แพ้ตลอดนะเลมก็เปราะนะครับแต่ว่า ผมจะแค่มาให้ดูว่าตายไหม ผลักไปแล้วเนี่ยมีอาการตายไหมซึ่งเลมนะครับอาการผลักไปแล้วตายผมว่าตอนนี้ไม่เท่าเซนคูนะเพราะว่าเกม buff damage มาแต่อย่างที่บอกว่าผมไม่กล้าเคลมว่า พอข้ามเดือนไปแล้วอะ จะเป็นยังไง แต่ว่าสุดท้ายอีรอบเดิมนะก็คงไปเหมือนเดิมนะก็คือใช้นะครับเอาไปลาดแล้วผลักแล้วกันนะ แล้วก็ไปดูครับว่าช่วง meta ตอนนั้นเนี่ยตัวไหนมันเยอะ นะครับถ้าเกิดนี่ดูเอาตัวอะไรยิงก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวดูเซนคูผลักไปยังแนวหลัง อันนี้โดนอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องดูตัวที่มันแบบว่า โดนผลักไปชิดป้อมแล้วกันนะ ตายเกลี้ยงเลยแต่ว่า ID นี้เนี่ยอย่างเงี้ย ID เนี้ยผมแบบว่าโอ้โหครบมาก ชอบเลยนะครับแต่อย่างเซนคูอย่างตัว คุณกินนะ ID นะผมใช้แค่ Hyper Max นะครับอนาคตก็จะปั้น9ดาว Max แหละแต่เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที กบไม่พอนะ เอาตามนี้แล้วกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับเอาแบบว่า ไม่อคติเอาแบบใช้งานจริงจังอ่ะคิดว่ามันจะโอเคไหมชอบไหม นะครับไอ้ทานเลมผมบอกแล้วนะครับว่า มันต้องดูอีกทีหนึ่งมันมีจุดตรง damage ในเดือนเนี่ยแหละนะ นะครับ ที่ มันลาดมันผลักแล้วมันมีอาการตายของศัตรูให้เห็นเมื่อกี้เห็นแล้วนะ บาล็อก9ดาว max นะครับบอสมืด9ดาว max นะครับของ ID หลักนะ ซึ่งผมปรับเกียร์แล้วไม่ได้ใช้รองเท้าช่องกลางนะครับผมปรับด่านวิ่งและด่านวิ่งผมเปลี่ยนเอาตัวอื่นเข้ามาแทนครับแล้วก็ปรับเกียร์ช่องกลางกลับมาเป็นสภาพเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แย่ นะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันซัดหายได้อยู่เหมือนกันนะจุดนี้เป็นจุดที่จะเป็นมุมพลิกผันนะว่าถ้าเกมจะอวยแบบอวยอวยเหลือเกินนะครับเซนคูก็ น่าจะขายได้เยอะมากขึ้นนะอันนี้ตัดสินใจตามความชอบแล้วกันและเดี๋ยวดูนะครับว่าพอเขาเพิ่ม ยกเลิกผล buff ยกเลิกผล buff คืออะไรนะครับก็ พวก buff ตีเร็วตีแรงครับเพิ่มระยะโจมตีเพิ่มระยะยืนนะครับพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็น buff ดีทั้งนั้นนะก็จะถูกล้างออกนะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าเฮ้ยก็จะดีขึ้นพอสมควรนะแต่อย่างที่บอกนะ9ดาว160บวกกลาสบวกโดนแน่นอนนะนี่บอกว่าปืนสตารี่มาใส่ครับ นี่เรียกได้ว่าแค่นี้เซนคูผมใช้คำว่าเล่นสนุกแล้วกันส่วนน้องๆที่แบบว่า ID ใหม่ๆผมว่ามีไว้ก่อนเพราะว่าหอคอยนะครับ ด่านยากผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะอยู่แล้วก็โหมดอื่นๆนะครับในส่วนของ Guild War นะ Guild War ผมเอาไปใช้ Guild War แล้วแบบเฮ้ยค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกันฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่า buff มาแล้วจะเก่งขึ้นแค่ไหนต้องสุดท้ายนำไปทดสอบอีกทีนึงนะครับว่าทดสอบแล้วเป็นยังไงอ่ะเพื่อนๆที่เห็นไงมาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับอ่ะใครอยากได้นะสมมติว่าแบบโห buff แล้วโหดจัดเหลือเกินเกมโอเหลือเกินนะก็ไปจัดกันได้ครับ Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ๊น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมเกมมากกว่า 5 ปีปลอดภัยไว้ใจได้นะครับเติมถูกนะครับมีแค่ iOS นะครับทางร้านไม่มีการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะก็จัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง LD4 นะฟาร์มกันรัวๆครับเกม Ranger หรือเกมอื่นนะอุปกรณ์เดียวหนาหน้าจอครับตอบถามร้านค้าได้เลยครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยเปลี่ยนรถเร็วอ่ะใครพร้อมไปจัดได้เลยครับก่อนได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้านเจ๊น้ำการค้านะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ